สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankrao-hom Chanel ได้เลยนะครับ
ได้เยอะไหม ไม่เยอะหรอ ก็ ไต่จิโนเล่นๆไปครับ แต่ผมนี่ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูเนี่ย นี่คือทุเรียนผมนะครับ โอ้ตายละ ผมก็เพิ่งถมโคนไปเมื่อวานนะครับ เนี่ย นี่เป็นฝีมือไก่นะครับ ฝีมือไก่ข้างบ้านเนี่ยครับ ที่เขียว โอ้ยตายละ ดูแล้วจะให้เขารอดยังไงครับ ผมอาจจะต้องมีมาตรการแล้วนะครับเนี่ย นี่ฮะเขียวหมดนะครับเนี่ย นี่คือต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาดูหลายๆต้นนะครับเนี่ย เขียวหมดครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมถมยังไงไว้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ครบกันเดี๋ยวจะมาถมไว้นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แต่พี่น้องอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ถูกเขี่ยเหมือนเมื่อกี้ครับ เพียงแต่มันเขี่ยใบไม้ที่ผมคลุมไว้ออกนะ นี่ครับผมจะเอาใบไม้ใบพะยอมคลุมแบบนี้นะครับ นี่คือจุดที่เขาเขี่ยมาหมดนะครับ หมดเลยนะครับเนี่ยหมดนะฮะใช่หมดนะครับ นี่คือจุดที่เขาเขี่ยถ้าดู ด้วยในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าดูด้วยตาจะรู้เลยว่าไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูอีกต้นครับ นี่อีกต้นครับกำลังงามนะครับกำลังจะแตกยอดนะครับ ก็มาโดนเขี่ยรากอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะ หมดเลยนะครับนี่ คือความจริงนี่ผมจะมีใบไม้คลุมแบบนี้นะครับเนี่ย นะใบไม้พวกนี้จะคลุมอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมคลุมยังไงครับ หลังจากผมถ่ายนี้เอาแค่3ต้นพอแล้วกันนะครับ เนาะโซนนี้เอาแค่3ต้น เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับทีนี้ คุณภรรยาผมไปใต้ชนวนแล้ว เดี๋ยวผมดูแลทุเรียนหน่อย นี่เป็นเห็ดนะครับ บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดอำหมากเนาะ เห็ดอำหมาก นี่ก็แม่นะครับนี่ ก็เคลียร์มันก็ได้นะครับนี่นะฮะนี่ แต่ว่าผม ถ้าจังสีก็บ่กินเนาะ ให้เขาเป็นเชื้อเห็ดต่อไปนะครับ ทีนี้ก็ให้ดูจากต้นสุดท้ายเป็นต้นไปนะครับ หลังจากผมถมโคนเสร็จนะครับต้นนี้ นะ นี่ก็ถมโคนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ ก็จะกวาดใบไม้พวกนี้ขึ้นไปถมไว้นะครับ ให้ความชุ่มชื้น เก็บรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ไม่งั้นก็ จะต้องรดน้ำบ่อยตัวนั้นเป็นหลินลับแลนะครับ น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ พอดีผมปลูกคู่เนาะ ส่วนนี้เป็นหมอนทองครับ ยังโอเคอยู่นะครับ ยังโอเคอยู่ ทีนี้มาดูต้นนี้ครับ ต้นที่2เมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ เนี่ยกำลังแตกอย่างสวยงามเลยนะครับ นี่เป็นอะไรอะ การะเกดนะครับ การะเกด ตัวนี้ผมเชื่อมั่นว่ารอดนะ รอด แต่ว่าถ้าโดนอย่างนี้ทุกวันก็ไม่แน่ครับ เนี่ยฮะ เนี่ยนี่ผมถมโคนเลยเรียบร้อยนะครับ ถมโคนด้วยใบไม้ให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มชื้น รักษาความชุ่มชื้นของระบบรากนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดูต้นสุดท้ายครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นแรกที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ ที่เห็นแต่โคนเมื่อกี้นะฮะ ที่เป็นต้นแรกนะครับ ผมก็ถมโคนเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีใบไม้ด้วย มีแกลบดำมีดินนะครับ ก็เพื่อรักษาความชื้นนะครับ นี่ดูนะฮะ พรุ่งนี้เจออย่างนี้อีก ไม่รู้จะว่าไงครับ อย่างที่ผมบอกความเสียหายของเรา ไม่ใช่ปัญหาของเขาเนาะ นี่ไม่นับรวมกับเห็ดนะครับ ที่ผมจะได้กินน้อยลงจากปีที่แล้วนะครับ บางจุดที่เกิดเห็ดโคนเนี่ยฮะ เห็ดปวกกันเท่านี้เนาะ ก็ถูกเขี่ยทำลายไปเยอะอยู่นะครับ ก็อดทนดูครับ จนกว่าจะถึงขีดจำกัดครับ พอจะเอาแค่3ต้นก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าต้นนี้มันหนักมากนะครับ ต้นนี้เป็นกองใหญ่มากและก็หนักมากด้วยนะครับ ดูฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ใบไม้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะฮะ โดนเขี่ยมาทิ้งหมดเลยครับ ดูฮะ ต้นนี้ก็ท่าจะโรยแล้วครับ นี่เจอไปนี่ เจอบ่อยนะครับ ต้นนี้ เจอบ่อยครับ จนเขาอาจจะเหนื่อยแล้ว แต่เขาก็ยังพยายามสู้อยู่นะครับ โอเค ขอเก็บต้นนี้สักต้นนะครับ ต้นสุดท้ายแล้วกัน โอเคนะครับ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลองไปคุยอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ มีความสุขทุกท่านครับ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่องกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ.